โอ้ยจะเป็นอยู่เลิก อยากจ้าเดี๋ยว โอ้ยหูก็เสีย กินดอก นี่ว่ะ
นี่มันคือหนักเดี๋ยวกูสิเอาจังไหนร่องไหนกูจะได้ขายตี้มันหนักเมียนแหละ อันโตเอ้า อันมานี่แน่มาโลดยางมาห้าสิใส่ มายางมามันห่อนกับว่าเขาโฮมถือกับคู่มานำโอ้คนเฮานี่เนาะ อุ้ยมัน
เนี่ย
อะไร
มึงลากเขาอีพ่ออีกแล้ว
บอกกูเอาเขาพ่อให้ไปซีซื่อๆกูไม่ได้เอาไปขาย
พ่อแท้
มึงอย่าบอกกูให้100อะค่ะปิดปากมึง
โอ้ยกูเป็นคนเห็นแก่เงินป่านั้น
กูไปเอาเงินฝากหัวมึงเด้กูเอาแบกใส่มือมึงโหลด200อะ
250
เออก็ได้250แต่มึงมาแบก
เออ
มากูละเครื่อง
จริงรักมึงผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เราคนจนไม่น่า ไม่
เอาก่อนอยู่
เราคน
จนคนจน โอ้ยโอ้ยเห็นยังไงวะ
หมูทับหมูทับเอ้ย
เราสิเงี้ยเราสิเงี้ยเราสิเงี้ย
เรา
เนี่ยว่าบักสองเจ้าเมื่อเจอบักหงกว้างมัน
เร็วสองเก้าสอง
อ๋อ นี่คนเรานะ
เป็นบรมาจารย์ด้านการศึกษา ผู้จะได้นอนนักร้องตายแล้วเป็นความดันตาย
ตายเว้ย แค่นี้
ความดันตายแล้วจะเนี่ย
กินลงไปเลย
มึงเป็นไผเนี่ย
เป็นแพ้เลยเรา
เตรียมกินฝนตกฝนตกเก็บฝนตกแล้ว
ไอ้ ขอไล่เดี๋ยวบน
ไล่ไอ้บริษัทครับ
ไม่ได้ปึกหรือไอ้ปึกนี่ข้อเบอร์ก็ได้เอ้า
เบอร์43
โอ้ยโมเมนเบอร์เกิเบอร์ไอ้นะแม่แม่นไอ้โง่หรือไอ้โง่นี่
ไอ้บ่หู
ปึกนี่
เอา
โอ้ย
ด่าเขาเสย